จากปัญหาการสร้าง radar chart นะครับที่ของในตัว Excel อ่ะมันทำเป็นสเกลได้แค่สเกลเดียวนะครับ ถ้าเราแบบมีหลายๆสเกลเนี่ยแบบนี้นะครับ ตัวเลขหลายๆสเกลแบบนี้นะเราอยากทำนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ใช้ภาษา Python นะครับ ก็มาดูที่เว็บนี้ได้เลยนะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะ ก็มาดูนะครับ ดู Copy แล้วก็ Copy ส่วนนี้มาก่อนนะครับ เอาส่วนนี้มานะครับ ตัวอย่างมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาตรงอันนี้นะครับ ส่วนที่สองนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้โค้ดมาละเราก็มารันเลยนะครับ รันตัวอย่างให้ดูก่อน เราต้องการรูปแบบชาร์ตแบบนี้นะครับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ละ ตอนนี้เราจะมีข้อมูลเราจะมาดัดแปลงเป็นชาร์ตของเราที่เราอยากได้นะครับ สมมุตินะครับเรามีข้อมูลอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราต้องการชนิดนะครับ ตรงนี้ attribute ต่างๆ ที่เราจะแสดงใน radar chart นะครับ โอเค แล้วก็มาดูนะครับ จะทำยังไงนะนะครับ เราก็มาเปลี่ยนนะครับ จากที่อ่านจากตัวโหลดข้อมูล y มานะครับ เราก็มาเปิดจากตัว csv ของเราที่เราทำขึ้นมานะครับ โดยตัวคอลัมน์สุดท้ายเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่เอามาไว้ใน result นะครับอ่ะอันนี้เราจะได้แบบไหนนะครับ เราดัดแปลงแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับ มีที่แก้ไขก็คือแก้ไขในส่วนนี้นะครับ เพิ่มในส่วนนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่ม range ของมันนะครับ แบบไหนนะ แล้วก็เราสามารถ อันนี้เราสามารถ flick กลับได้นะครับ อันนี้เป็น reverse นะนะครับ เราก็ลองรันดูนะครับ ภาพที่เราต้องการก็คืออันนี้ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ มีสัตว์ประหลาดมาและคุณสมบัติของสัตว์ประหลาดแต่ละชนิดนะครับ โอเคครับ ก็ดัดแปลงมาจากเว็บนี้แหละครับ ง่ายๆนะ ก็มาไล่แก้นะครับ จะเอา fill ไม่เอา fill ก็มาตรงนี้นะครับ มาคอมเมนต์เอานะครับ อยากได้อะไรก็คอมเมนต์เอานะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวว่าจะให้ชื่อมันออกอะไรตรงนี้ฮะโอเค จบแล้วนะครับ